ข้อที่ 4 ค่ะ หยุดโกหกตัวเองค่ะ เลิกโกหกตัวเองสักที คุณรู้ไหมว่าหลายคนเนี่ยโกหกตัวเองว่าจริงๆอ่ะไม่อยากได้เงิน แต่จริงๆ คุณอยากได้เงิน เพราะฉะนั้นอย่างแรกอ่ะถ้าคุณอยากได้เงินเพิ่มเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อการดูแลคนในครอบครัวที่ดีขึ้น คุณแค่ต้องยอมรับก่อนว่า ใช่ ฉันอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อคนที่ฉันรัก การที่เราโกหกตัวเองอ่ะมันจะเป็นตัวที่กดเรา ไม่ให้เราสามารถทะลุกำแพงที่เราสร้างเอาไว้ได้ และเราจะไม่สามารถได้ในสิ่งที่เราต้องการได้เลย ข้อที่ 5 ค่ะ หยุดคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมค่ะ คุณรู้เปล่าว่าความพร้อมอยู่ที่ไหน ตอบได้ไหม ความจริงคือตอบไม่ได้ ความพร้อมอยู่ที่ไหน ความพร้อมคือเดี๋ยวนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ คุณต้องพร้อมตอนนี้ คุณอยากเปลี่ยนชีวิตตอนไหน เปลี่ยนตอนนี้ คุณอยากทำตอนไหนต้องทำตอนนี้ เพราะฉะนั้นเลิกผลัดวันประกันพรุ่งสักที ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันก็แค่ทำอ่ะ แค่ทำมันก็พร้อมแล้ว หยุดบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อมสักที